จำลองก็ปฏิเสธอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เบื้องต้นความเห็นพนักงานสอบสวนก็คือเห็นว่ามีความเห็นสั่งฟ้องไปก่อน นะครับสั่งฟ้องไปก่อนว่าอ่าเดี๋ยวเราขอความเป็นธรรมชั้นอัยการอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวอัยการจะกลั่นกรองอีกทีนึงนะการเข้าใจไหม คือเบื้องต้นเป็นอำนาจทางนี้ก่อนคือสั่งฟ้องแล้วก็อัยการกลั่นกรองอีกทีนึง ผมก็จะพายายจำลองไปไปขอความเป็นธรรมอีกทีนึงเฮ้ย เดี๋ยวนี้โจ้ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหรอ
ไม่ใช่ครับรถเฮียดีครับ
หรือกูตาฝาดแล้วมองไป
เฮียดีครับ
ตาฝาดบอกเนี่ย
ตาฝาดนะ
ท่านท่านทนายคะขอถามหน่อยแล้วสรุปวันนี้ได้ไปอัยการ
ก็ดูอยู่ ไม่ไปครับไม่ไปไปได้ไปทำไมยังไม่จำเป็นนี่เนาะ
เอา ยังไงเนาะ เอายังไม่จำเป็น
คือคือผมก็บอกท่านสารวัตรไปแล้วว่าให้ยายเขาไปเตรียมตัวก่อนสิใช่ไหม ของก็คือเรื่องนี้ยายจำลองต้องขอความเป็นธรรมแน่นอนเพราะเป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผมก็ยังมองว่ามันไม่ได้หมิ่นประมาทใคร
ครับ
นะครับ สมมติผมพูดเล่นๆกับใครดีวะ
กับเสือก็ได้
เอาพี่อ๋อก็ได้เนี่ยชอบจ่อหัวพี่อ๋อเนี่ยไม่เป็นไรอ๋ออย่างนั้นอ๋ออย่างนี้ทำไมคุณอ๋อคิดว่าเป็นคุณอ๋อเหรอ
พี่อ๋อนะครับ
มีชื่ออ๋อคนเดียวเหรอ
อืม
ไม่ใช่
ต้องมา channel นะครับทุกคนเนาะ
แล้วไอ้ ที่บอกยายแก่อีแก่บ้างเนี่ย
อืม
อืม
คุณคงไม่ได้หมายถึงยายจำลองมั้ง
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คงไม่หรอกผมเชื่อว่าเขาเป็นคนดีเชื่อว่าเขาเป็นคนดีอยู่และจริงๆคนบ้านเดียวกัน ยายแกก็แก่มากแล้ว จริงไหมฮะ ยายจำลอง
ค่ะ
ครับ
ก็ห้าหกห้าหกห้าห้าสิบกว่าเนาะ
โห
จริงๆถ้าพูดถึงก็คือก็ถือว่าอายุมากแล้วล่ะเนาะ
ครับ
แล้วคุณดูอย่างยายจำลองเราถือว่าเป็นคน ผมใช้คำว่าฟุ้งฟิ้งได้ไหม คือ
ไม่ได้ครับ
รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งบางทีไลฟ์สดเห็นไหมผมก็บอกแล้วไงเวลาฟังดูเลยแกโก๊ะโก๊ะไงก็ไม่รู้ภาษาไอ้คนกรุงเทพบอกโก๊ะโก๊ะก็คือหมายว่า มึนๆหรือเปล่าเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าในขณะที่ยายแกไลฟ์สดอยู่ก็มีคนมาด่าแกเต็มเลย
ค่ะ
แล้วแกจะรู้ใครเป็นใครอ่ะไม่รู้หรอก แต่
อืม
ในเมื่อพี่อ๋อเข้าใจว่าเป็นพี่อ๋อ พี่อ๋อเข้าใจไป ถูกไหมฮะอันนี้ยกตัวอย่างพี่อ๋อนะไม่ใช่พี่อ๋อจะมามาเล่นเลยนะ คือติดปากพี่อ๋ออยู่คนเดียว แล้วก็เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือผมก็ได้ทำเรื่องขอไม่ได้ทำเรื่องแจ้งแจ้งขอว่าขอเลื่อนไป แต่วันไหนอย่าเพิ่งพูดดีกว่าไหมเดี๋ยวมันเอิญกันเลย
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เป็นเจอกันเลย
ก็ก็เลื่อนไปช่วงหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวคงจะเตรียมความพร้อมให้ยายจำลองอีกทีหนึ่ง ไปไหนล่ะมาสิไหนอ่ะ
อยู่ในรถครับ
อยู่ในรถ
มาสิออกมาได้แล้ว
อยู่ไหนแล้วล่ะ
ไม่ต้องตกใจ
เอ็มเดอร์พาไปไหนแล้ว
แหมใครจะมาอุ้ม
อยู่ใน
โจ้
ยายผม
รถอยู่ในรถ
จ้าโจ้
ไปง่ายๆได้ไง
โจ้
อ่า
โจ้ครับ
โจโจ
ยายอยู่ไหนยายอ่ะ
ยาย
ยายจำลอง
ขอขอ
เดี๋ยวยายจำลองพูดอะไรนิดๆหน่อยๆไม่มีอะไร
ครับครับ
ทุกท่านมา แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมามากันเยอะงง
มาให้กำลัง
มา
มาให้กำลัง
ใจครับ
เงียบๆอ๋อบอกมาเงียบๆนะยายเงียบมากเลย
ใจ
เงียบมาก
นะ เงียบมากเลย นะไม่ต้องไปตื่นเต้นครับคดียายจำลองคดีหมิ่นประมาทครับ ไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้
อยู่ในรถน่ะ
มาเลยครับมาเลยเราจะได้กลับกัน
มาเลยครับ
อ๋อโอเค
เราเก็บ เราอย่าลืม social distancing นะฮะอย่าลืมนะครับ
ครับ
แล้วก็เออเขาเรียกอะไรช่วงนี้ก็มีข่าวอะไร เกี่ยวกับผมอะไรสักอย่างว่าไปเทลุงพลไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อนะครับ แหมนึกว่าเสียโจ้เนี่ยเห็นเปิดประตู บี เอ็ม ออกมาเฮ้ย
นู่นน่ะดูเข็ม
เดี๋ยวนี้
ยึดแล้ว
กระดุมไอ้กุญแจก่อนนี่นี่โชว์
โอ้โห
ยังยึดแล้ว
กุญแจด้วย
เหรอเดี๋ยวรอแป๊บนี่เขาจะไปส่งไอ้เรื่องหลักฐานอื่นไม่เกี่ยวกับเรา มาแล้วนะคือพูดให้แกสบายใจนิดหนึ่งเพราะแกเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟ เขาเรียกอะไรวิตกจริต ใช่ไหมเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้อีกเออแล้วฝากความห่วงใยถึงย่าชีด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยม
ค่ะ
นะ
มาแล้วยำลองมาแล้วครับ
นะขอให้คุณย่าเขา สุขภาพแข็งแรงหายไวๆอย่าไปตกใจกลัว โรคาพยาธิเป็นของที่คู่กับมนุษย์เราอยู่แล้ว เมื่อเป็นก็ต้องไปรักษาแค่นั้นเอง
เชิญครับ ยำลองครับเชิญเลยครับข้างหน้าเลยครับ
เนาะ ก็คือวันนี้ตำรวจเขาก็ยังไม่ได้ไปไหน
เอาละ
ผมเลื่อนไปแล้วเพราะว่าให้ยายไปเตรียมตัวนิดหน่อยแต่ผมจะขอความเป็นธรรมให้ยาย ในชั้นอัยการซึ่งอัยการอาจจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องก็ได้ ถ้าอัยการสั่งไม่ไม่สั่งฟ้องก็จบ
ค่ะ
ก็จบเพียงแต่เบื้องต้นเนี่ยพอตำรวจท่าน
เข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะครับทุกท่าน
เราต้องเข้าใจการทำงานตำรวจเขาว่าอึดอัดเนาะ เขาอึดอัดเบื้องต้นมีผู้เสียหายมามากล่าวหาก็ก็สั่งไป
ของ
นะครับแต่ผมก็ยังดูว่าลักษณะที่เกิดขึ้นกับยายจำลองมันก็ไม่ได้ หมิ่นใคร หมิ่นใครที่ไหนไม่ได้ สมมติยายจำลองด่า ทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลทนายลุงเอออย่างเงี้ยโดนหรือเอารูปไปแขวนเนี่ยโดนแน่ แต่ เอ้ยอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทำไมคุณคิดว่าคุณเป็นเองคุณเองใช่ไหมคุณคิดเองใช่ไหมอ่าเห็นไหม
เออเองได้ปะ
เออนะเพราะนั้นคือบางอย่างเราอย่าไปร้อนตัวสิ ยายเคยโดนด่าว่าอีแก่ยายแก่ใช่ไหม แต่ว่าคุณหมายถึงยายแก่อีแก่คนนี้เปล่าอ่ะใช่ไหมก็ไม่ใช่หรอกมันมันก็เป็นเรื่องของนี่นั้น แล้วก็ผมเห็นใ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 นคลิปแล้วผมดูแล้ว โหมีคนเข้ามาด่าแกเยอะเหมือนกันเนาะเห็นอยู่แกเข้าใจว่าเป็นพวก เซียนเกียนฮาที่แบบเซียนเกียนเกลียนอ่ะที่มันเล่นแกอะไรเงี้ย แกก็ตอบโต้สิใช่ไหม อ่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกท่านให้สบายใจเพราะคดีนี้ยายอย่าไปเครียดจนกระทั่งกินข้าวบ่ได้เด้อ คดีเหมือนจักรีเล็กๆน้อยๆจักรียังอยู่เป็นปีเลยป่ะครับ ไอ้จักรีหมาบอกไม่มานะ
ไม่มาครับไม่มา <laughs>
ไม่มาจ้ะ ส่งกำลังใจให้
เมื่อวันนี้
มาในคอมเมนต์
กลับบ้านเลยครับกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว
อืม เจ๋ว
ใช่ไหม ทีนี้เห็นว่าพรุ่งนี้มีข่าวดีของลุงเขาก็ยินดีด้วยนะครับมีด้วยใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะวันที่สิบเอ็ดค่ะ
ยินดีด้วยเห็นเนี่ยแกป้าแกไลฟ์สดอยู่ วันนั้นแกบอกคำเดียวสั้นๆเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็เลยไม่เป็นไรนะนะ มีอะไรจะบอกกับ คนที่ห่วงใยคุณยายไหมครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนและรวมทั้ง
อ่าเอฟซีอะไรต่างๆนะ
ทนายด้วยค่ะ
ครับผมครับ
ไม่มีอะไรจะบอกดีใจค่ะ
อ่านะครับคือไม่ต้องตื่นเต้น ไม่มีอะไร นะ จากกีมันจะตื่นเต้นมากจากกียังไลฟ์สดทุกวันเลย จากกีนั้นหนักกว่าด้วยนะน่ะ
จากจักรีโพสต์ทุกวันเลยค่ะช่วงเนี้ย
นะ ทุกวันเลยครับนะ
คอมเมนต์นะคอมเมนต์
แล้วบางทีจะหมิ่นประมาทผมหรือเปล่าไม่รู้นะจากกีนะ
<laughs> มาคน
เอารูปทนายสมเกียรติไปแขวนกับลุงพลแล้วไปพูดถึงเรื่องนั้นนะผมผมจริงๆผมไม่อนุญาตนะ
อีกแล้ว
มีเห็นคลิปไหม มีรูปรูปผมกับลุงพลแล้วก็พูดวิจารณ์เองเลยวิเคราะห์นักข่าวเซเลบของสำนักข่าวหัวเฉียวเลยนะ นะจริงๆบางอย่างอย่าเอารูปขึ้นไปแขวนเวลาเป็นยูทูบเบอร์จะพูดอะไรอย่าเอารูปแขวน
อืม
มี YouTube บางช่องผมไม่รู้ว่าช่องไหนแต่ถ้าเอารูปท่านหัวหน้าอัยการไปแขวนเอาลบออก
เทศเลยว่า
ลบออก อย่าใส่ข้อความตรงหน้าท่าน เกิดท่านไม่พอใจขึ้นมาผมไม่เคยพูดอย่างนี้ขึ้นมาจะเดือดร้อน ลบทิ้ง ถึงแม้เราไม่ได้บอกว่าท่านพูดหรอกเราวิเคราะห์จากจากจากการที่ท่านมายืนอยู่หน้าสำนักอัยการ ลบทิ้ง นะครับการแขวนรูปส่วนใหญ่จะโดน อย่าแขวนรูป ไม่จำเป็นอย่าแขวนรูป
อ๋อ ค่ะ
นะ อ่าพยายามใช้เป็นประโยคที่อย่าไปกล่าวหาใคร
ค่ะ
นะครับถ้าแขวนรูปเมื่อไหร่เต็มเต็ม
อืม
อ๋อ
ต่อให้ไปพูดชื่อเล่นผม ไอ้ทนายอีคิวแต่รูปผมอยู่ข้างบนเลยชัดเจน
อืม
ทำให้ผู้ที่อ่านเข้าใจว่าอย่างนั้นว่าเป็นผม เพราะฉะนั้นอย่าทำพี่น้องถ้าทุกคนอยากเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแบบ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าทำร้ายตัวเองอ่ะ จริงไหมเราเป็นยูทูบเบอร์เพราะเราต้องการรายได้ต้องการเสนอข่าวความจริง อยากเป็นนักข่าว แต่ถ้าเสนอข่าวแล้วทำร้ายตัวเองอย่าไปทำ เชื่อผมสิ เนี่ยขนาดไล่นิดเดียวยังโดนหมิ่นประมาทเลยดูดิ
ฟังต้องดู
แต่ยังฝากไปถึงคู่กรณีนะครับว่ายังไงก็เห็นแก่ คนบ้านเดียวกัน เห็นแก่การที่เขาเป็นผู้อาวุโสแล้วจริงๆถ้าดูจริงๆยายก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย นะครับบางทีคุณอาจจะเข้าใจว่าเป็นคุณแต่คดีมันยอมความได้ ถ้าพอจะกรุณานะครับ หรือติดต่อผ่านทนายสมเกียรติก็ได้ผมผมพร้อมจะคุยด้วยแล้วก็จะหาทางออกร่วมกับทางตำรวจดู เพราะคดีเหล่านี้